สวัสดีครับ พอกสกินเกลี้ยงครับ ผมเนี่ยขอนแก่นคนผู้ให้บักหย่องก็ครับมันหนีมาดักหาหนูครับกับลูกไส้ครับ ครับ ครับ ยกหนูเพิ่นเบิ่งดู เล็กตัวแล้ว บ่เห็นเนอะมันเสียดำ ครับทั้ง จักหลังอ่ะ บ่วงเจ็ดหลังแปดหลังครับไป เบิ่งหลังนี้ สองตัวแล้วครับ หลังนี้ครับ โอ้ อึ๊บ หมดติดครับไม่เห็น เบิ่ง ฮะ เบิ่งหลังนี้ครับ ทำขึ้นทั้งกันเลยก็ได้
นกมันจากรากรังยังร้องกู ยอดพระทูเจ้าจากไม่ฝากลา ไปอยู่เมืองหลวง คิดดีแล้วหรือการดา
อ๋อปีนี้เหรอหัว
บ้านนา
โอ้ยเห็นไหม
ลืมสัญญา
เป็นอย่างคือว่ากัด
กาจากรังมันยังร้องสั่ง
โอ้
กา
คือบ่ลัน
กา
บ่กัดครับหลังนี้ครับ
เจ้าจากนา
อ่ะมาเบิ่งไม้
บอกใครใครเขา
สองครับ อ่ะ โอ้ลืมไปเบิ่ง
ลืมพี่แล้วหรือจ๊ะ
เอา
แม่แก้วลืม
ครับ หกตัวแล้วครับ
ลืมรักของเรา
โอ้
ที่เคยสัญญาอยู่ป่า
ได้เก็บตัวครับให้เข้าเจ้าตัวหนึงครับ ครับ
ที่มันจน
ไปเบิ่งไม้ที่สองกันครับ
หน้ามนจึงจากจร
ทางนี้ลูกลงเถอะ
ไม่งามงอนไปแล้วอยากคืนอ่อน
เบิ่งเหยียบเกี่ยวนะครับไปเบิ่งไม้ที่สองกันครับ
แม่บัวลอย อยาก
พอบริไฟวันบ่มา
คืนคอยแม่บัวลอยไหล วน
พูดหุ่นขาวๆไกลๆเนาะ
เมื่อไปดีอย่าหี จงไป เธอ อย่าเตลิดคืนกลับ
แดดกำลังขึ้นครับ
อีกคน
เป็นกำลังขึ้น ใส่ไปนี่ครับ
ไปดีนะ ไปดีแม่
ให้นี่ได้ไปแล้วสองครับ
คนล้อลวง อย่าวกวน คืนกลับ
มีห้อยขวดครับห้อยขวดเพิ่มขึ้นนะครับ หน้าที่มาซ้ำนะครับไม้ได้ซ้ำแน่ๆครับ ฮะ ทั้งผีตุง เฮ้ย ดู บ่โอ้เอ้าลันบ่ลัน อ่ะเดี๋ยวมา ดึงเลย ตอนนี้สามหลัง คือเดียดถึง ใส่เปล่าๆครับบ่ได้ล้นหัวฉีดไต บ่มีหยัง ลงมา เฮ้ยไปเบิ่งสามหลัง
ไปดีนะ
นี่แหละ
ไปดีแม่บัวลอย
เบิ่งเลยล่ะ
อย่าคิด
งาม
คืนคอย แม่บัวลอย
คุณคือ นี่ละ
ไหล
เห็นห้อยพอเข้าไปว่า
เมื่อไปดี
เดี๋ยวเหยียบเขา
อย่า จงไป
เห็นปะ
เถิด อย่าเตลิดคืนกลับมา
ไม่มีตัว
อีกหน
ไป
ไปดีนะ ไปดีแม่นามน คนล้อลวงคน อย่าวกวน
งูมีบ่
คืนกลับมา
ใครตั้งหลายหลัง บ่ได้ล้นจิตไตของมีพ่อว่า ป่าหลายครับว่า นี่วะ ดึงมา
นี่นั่นปลามีห้อยอยู่ตัวใหญ่บ่ห้อย
เฮ้ย ห้อยตีนบ่
อยู่ งานก็เป็นใหญ่เลย
มันห้อยตัวเหี้ยบ่ไอ้ โอ้ยห้อยตัวเหี้ยเพิ่นลากหาง
นะ เหี้ยที่อยู่นั่น
นี่อยู่กินปลาเลยละ ใครได้ตัดช็อตเด็ดๆครับเดี๋ยวย่าพด ไม้ได้ตัวหนึ่งครับ บริล้นขีดไตครับโอ้หลุด นี่ก็ลายครับเห็นตัวห้อยก็ลายครับ เอาลูกถือไว้ ครับสรุปยอดกันครับผม ครับสรุปยอดกันเมื่อนี้ครับ เล็กเติมแต้มลูก8 ตัวครับ แบ่งข้าเจ้ากินตัวหนึ่งครับผม ของพื้นที่ข้าเจ้า นะครับ ยกขึ้นเลยลูก นะครับ งามครับใส่งามครับ พอได้อยู่ได้กินครับผม ครับสรุปผลงานเช้านี้ครับ ได้8แต้มครับ แบ่งเจ้าของหน้าเขาเจ้ากินน้ำนะครับตัวหนึ่งครับ ตัวใหญ่ๆเลยครับ ตัวนี้เขาพูดด้วงครับ แต่บ่ตายครับ 8ตัวครับ